สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวครูจุ๋มจะพาทุกคนไปโหลดแอปพลิเคชัน Google Meet นะคะ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันสำหรับเรียนออนไลน์นะคะช่วงนี้ก็โควิดนะคะ ปกติที่โรงเรียนศรีเทพบาลของเรานะคะ ก็จะมีการเรียนออนไลน์ผ่านกลุ่ม Facebook ซึ่งคุณครูประจำวิชาในแต่ละวิชาก็จะมีการโพสต์คลิปในเนื้อหาในรายวิชานั้นลงกลุ่ม Facebook แล้วก็ให้นักเรียนทุกคนไปเรียนรู้ในนั้นนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังทำแบบนั้นอยู่ แต่คุณครูก็ยังเป็นห่วงเรื่องความเข้าใจในเนื้อหานะคะ คุณครูจุ๋มก็เลยจะสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ผ่านโปรแกรม Google Meet นะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมสอนสดออนไลน์ณขณะนั้นเลย ซึ่งสามารถเห็นหน้ากันได้ แล้วก็สอบถามได้เมื่อมีข้อสงสัยนะคะเดี๋ยวเราไปโหลดกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้ของคุณครูโทรศัพท์ครูจะเป็นระบบ Android นะคะ ก็จะโหลดแอปต่างๆใน Play Store นะคะ ก็กดเข้าไป ถ้าเป็นใน iOS ก็จะเป็นใน App Store นะคะ อันนี้ก็เราก็พิมพ์เข้าไปค้นหาว่า Google Meet นะคะ อันนี้ครูค้นหาไปแล้ว ค้นหาแล้วแล้วก็กดค้นหาเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ไอคอนก็จะเป็นรูปอย่างนี้นะคะที่คุณครูอันนี้เอางี้ก่อน ติดตั้งก่อนแล้วกัน ติดตั้งนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ ถ้าใช้เน็ตบ้านก็จะเร็วหน่อย ถ้าใช้เน็ตมือถือก็จะช้านะคะ เดี๋ยวรอไปก่อนนะคะ ที่คุณครูเลือกใช้แอปพลิเคชัน Google Meet นะคะ อย่างหนึ่งเลยก็คือโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ย ปกติก็คือมันจะผูกกับ Google อยู่แล้วนะคะ ของ Meet Google Meet ก็จะเป็นของ Google ซึ่งการลงทะเบียนอีเมลอะไรต่างๆ มันก็จะง่ายนะคะ เพราะว่าอีเมลเนี่ยมันจะเชื่อมต่อใน Play Store อยู่แล้ว การโหลด Google Meet เข้ามาใช้มันก็จะไม่ต้องลงทะเบียนอะไรยุ่งยากมากมาย คุณครูก็เลยเลือกที่จะใช้แอปพลิเคชันนี้นะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวรอติดตั้งแป๊บหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ไม่พร้อมที่จะเข้าเรียนในขณะนั้นนะคะ คุณครูก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะ ว่าจะต้องเข้าเรียนทุกคน แต่ที่คุณครูทำขึ้นมาก็คือ คุณครูคิดว่าการสอนแบบนี้มันจะทำให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจเนื้อหาในการเรียนได้มากกว่าที่ไปเรียนรู้ด้วยคลิปวิดีโอด้วยตนเองนะคะเสร็จแล้วนะคะ เปิดกดเข้าไปแบบนี้นะคะ เห็นไหมมันจะมีในโทรศัพท์มือถือของเรามันก็จะมีเมล อีเมลที่เชื่อมต่อกับ Play Store ไว้อยู่แล้ว เราก็เลือกเลยนะคะ กดเข้าไป กดเลือกเมื่อกี้ กด กดอนุญาตเลยนะคะ อนุญาต อนุญาตต่อไปเลย อนุญาต แค่นี้นะคะ เสร็จแล้ว แล้วทีนี้ระหว่างที่สมมติว่าพรุ่งนี้วันจันทร์นะคะ มีการเรียนผ่าน Google Meet คุณครูจะเอาลิงก์สำหรับห้องเรียน โพสต์ลงไปในกลุ่มFacebook หรือ LINE ด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ทุกคนกดเข้าไป มันก็จะเด้งเข้ามาเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าอย่างถ้าเป็นมือถือที่ในระบบ iOS นะคะ ถ้าบางทีกดเข้าไปแล้วมันอาจจะไม่ได้เด้งเข้าเลย มันอาจจะให้ใส่รหัส เดี๋ยวคุณครูก็จะพิมพ์รหัสไว้ด้วย ไว้ให้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Android ถ้าคุณครูกดลิงก์ส่งลิงก์เข้าไปแล้วทุกคนกดตามลิงก์ก็จะสามารถเข้าได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พาทุกคนมาโหลด Google Meet แค่นี้นะคะอันนี้นะคะ เมื่อมีการเรียนนะคะ คุณครูจะส่งลิงก์แบบนี้เข้าไปในกลุ่ม LINE นะคะ ให้พวกเรากดเข้าไปตามลิงก์เลยนะ กดเข้าไปเลยนะคะ กดเลือก Meet หลังจากนั้นให้เลือกอีเมลนะคะ อีเมลของเรา มันก็จะขึ้นมาแล้วเราก็จะเข้าเรียนได้ตามปกติเลยนะคะ ทีนี้นะคะ อันนี้ใน iPad นะคะ จะเป็นระบบ iOS นะคะ เมื่อกี้จะเป็นของ Android นะคะ Android ก็อย่างเช่น Oppo Vivo Samsung อะไรอย่างนี้ค่ะ จะเป็น Android iOS ก็จะเป็นของ iPhone iPad อย่างนี้นะคะ มันจะกดเข้าไปในลิงก์ตรงนี้ไม่ได้ เห็นไหม พอกดเข้าไปปุ๊บ มันจะเข้ามาหน้านี้ก็ยังเข้าไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับนักเรียนคนไหนที่ใช้ iPhone หรือ iPad นะคะ ให้ทุกคนเข้าไปในตัวแอปเลย เข้าไปในตัวแอปนะคะ เอ๊ะ นี่อยู่ไหน อ๋อ เข้าไปในตัวแอปเลยนะคะ เข้าไปในตัวแอป กดเข้าไป หลังจากนั้นให้เลือกเข้าร่วมการประชุมนะคะ แล้วใส่รหัสตรงนี้ คุณครูจะส่งรหัสไปให้ด้วยนะคะ หรือตรงนี้เนี่ยคือรหัสมัน เนี่ยนะคะ ตัวที่อยู่ข้างหลัง เดี๋ยวครูจะส่งไปให้ทุกครั้งนะคะ นี่อันนี้คือรหัสนะคะ เราก็ก๊อปไปเลย คัดลอก แล้วเราเข้าไป Meet แล้วก็ใส่รหัสการประชุมได้เลยนะคะ วางได้เลย เข้าร่วม เห็นไหม ก็จะได้แล้วนะคะ ทุกคนก็ปิดไมค์สำหรับการเข้าเรียนและเปิดกล้องให้คุณครูเห็นหน้าด้วยนะคะ